สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคนลำใยพระสมเด็จครับวันนี้เราจะมา ทำอีกคลิปหนึ่งให้กับ เอฟ ซี นะครับเพราะวันนี้เราจะนำ เอ็ม จี ไปตรวจเช็ค หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ วันนี้ก็ครบ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ นี่เราก็จะเดินสายไฟ ตั้งแต่เสานะครับเข้าไปยังตัวบ้านนะครับเพื่อที่จะ ติดตั้งอีกวงจรหนึ่งนะครับเรียกว่าวงจรที่สอง สำหรับ อี วี โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับ เราก็เดินสายผ่านเข้าบ้าน ครับ แล้วก็ต่อลงมาอย่าง เรียกว่า ครับ ต่อสายมานี่นะครับสายลงมานี่ครับ แล้วก็เข้าชุดซูเมอร์นี่ครับ เอฟ ที คัทแล้วก็ เอ็ม จี Thailand ก็จะมาติดตั้ง ชุดชาร์จ home charge ให้นะครับนี่ครับ ความยาวของสายก็ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ วันนี้เราไม่ได้ชาร์จนะครับนี่ครับเราแยกออกมาจากตัวบ้านโดยเฉพาะเลยครับ ไม่มี ไฟอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่นำไปใช้อย่างอื่นเลยนะครับเรียกว่าใช้ในการชาร์จไฟรถยนต์โดยเฉพาะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เป็นชุดชาร์จวันนี้ครบ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ